พิธีเปิดงาน Toyota Green Town Sing in Harmony with Nature ขับขานบทเพลงสู่ธรรมชาติยั่งยืน ณ สวนสาธารณะวังหน้าโตโยต้าเมืองสีเขียวอยุธยา เมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยกิจกรรมในครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และเทศบาลพระนครศรีอยุธยา เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมแก่สังคมไทยภายใต้แนวคิดโตโยต้าเมืองสีเขียวเพื่อธรรมชาติเพื่อทุกชีวิต เน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของโตโยต้าในการสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน และการพัฒนาชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สะท้อนการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพร่วมกับธรรมชาติ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในพันธกิจสำคัญของโตโยต้า โดยกิจกรรมภายในงานจะประกอบด้วยการแสดงความสามารถทางดนตรีของกลุ่มนักเรียน และศิลปินชื่อดัง การเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ภายในโตโยต้าเมืองสีเขียวอยุธยา รวมทั้งการจำหน่ายสินค้าจากชุมชน ซึ่งจะจัดขึ้นทั้งหมด 4 ครั้ง ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 13 กันยายน 1 พฤศจิกายน และ 20 ธันวาคม 2567 ท่านที่สนใจเข้าร่วมงานติดตามข่าวสารกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Toyota CSR ค่ะ